ทางด้านสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาได้จัดอบรมพัฒนาศักยภาพผู้นำทางศาสนากับการส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมค่ะ ที่ห้องประชุมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา นายแพทย์สุผลตติยนันทพรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในการเปิดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพผู้นำทางศาสนากับการส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมเขตสุขภาพที่ 9 ปี 2567 พร้อมด้วยนายกวี ชิ้นจอหอ หัวหน้ากลุ่มงานสาธารณสุขมูลฐานและระบบสุขภาพปฐมภูมิสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา และพระสงฆ์ตัวแทนจากวัดต่างๆในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาที่เข้าร่วมในโครงการนี้ โดยพิธีเปิดโครงการอบรมศักยภาพผู้นำทางศาสนากับส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมของเขตสุขภาพที่ 9 ปี 2567 โดยศูนย์อนามัยที่ 9 นครราชสีมาได้ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งจากข้อมูลพระสงฆ์ทั่วประเทศและผลการตรวจสุขภาพพระสงฆ์ของจังหวัดนครราชสีมาพบว่าพระสงฆ์เจ็บป่วยสูงสุด 3 อันดับ 3 โรคด้วยกันได้แก่โรคความดันโลหิตสูงโรคไขมันในเลือดสูงและโรคเบาหวานค่ะ โดยการจัดการโครงการในครั้งนี้เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพพระคิลานุปัฏฐากในการดูแลสร้างสุขภาพพระสงฆ์และประชาชนในชุมชนพัฒนาระบบฐานข้อมูลวัดและพระคิลานุปัฏฐากในโปรแกรม Health Temple และสนับสนุนการสร้างเครือข่ายพระคิลานุปัฏฐากให้มีความเข้มแข็งสามารถสร้างสุขภาพแบบองค์รวมได้ในระดับตำบลและระดับอำเภอไปจนถึงระดับจังหวัด
การเปิดโรงเรียนเบาหวานวิทยา คณารามหรืออยู่ในวัดเพื่อนำกลุ่มเสี่ยง หรือป่วยจากเบาหวาน ไม่ว่าเป็นฆราวาสหรือพระภิกษุสงฆ์นะครับ ได้มาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมภายใต้หลักสูตร 12 สัปดาห์ แล้วให้หายจากเบาหวาน ซึ่งเดิมเนี่ย เราเคยเข้าใจว่าเบาหวาน เป็นแล้วไม่หายนะ จริงๆหายได้ภายใต้การ ฝึกปฏิบัติจริง 12 สัปดาห์ ตอนนี้ในโคราชเรา มี ผู้ป่วยเบาหวานหายเนี่ย100 กว่าคนแล้วครับจากทั้งหมด ประการที่2ก็คือ เรานำหลักสูตรของพระคีลานุปถากแล้วก็มารับรู้ อีกหนึ่งโครงการที่ดีก็คือ โครงการชีวาภิบาลนะครับ ถ้าเรียกเป็นภาษาบ้านๆก็คือการเตรียมตัวเพื่อตายดีนะครับ คือทุกคนเนี่ยไม่ว่าเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามสุดท้ายเราก็ต้องมีการเสียชีวิตนะครับแต่เป็นการเตรียมตัวเพื่อให้เกิดการเตรียมความพร้อม แล้วก็หลายๆโรคซึ่งเป็นโรคระยะสุดท้ายซึ่ง ในระบบปัจจุบันที่บอกว่ารักษาไม่หายนั้นเนี่ย เราสามารถที่จะเตรียมตัวในระยะสุดท้ายที่บ้านก็ได้ แทนที่จะเป็น จะต้องมาอยู่ที่เตียง ICU แล้วก็เสียชีวิต เสมอไปนะครับ ทั้งหมดนี้มีรายละเอียดทำให้เกิดความเข้าอกเข้าใจ ญาติพี่น้องก็จะได้ดูแล นะครับ ผู้ป่วยระยะสุดท้ายด้วยกัน ก็เป็นสังคมกรุณา นะครับทำให้เกิดโครงการ ชีวาภิบาล จึงได้มีที่มาที่ไปของการอบรม ได้กราบนิมนต์พระภิกษุสงฆ์เครือข่ายทั่วทั้งจังหวัดนครราชสีมาครับ จริงๆมีโครงการ ในการดูแล ผู้ป่วยระยะสุดท้ายมานานมากแล้วครับ แต่ปีนี้เนี่ยเนื่องจากท่านรัฐมนตรีท่านปลัดกระทรวงได้ยกระดับเรื่องนี้ให้มีความสำคัญ ในควิกวิน 13 เรื่อง ในนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข เรื่องชีวาภิบาลเป็นหนึ่งในเรื่องนี้ใน 13 เรื่องนี้ครับ
ทั้งนี้นะคะได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์จังหวัดนครราชสีมา มอบหมายให้พระสงฆ์เข้ารับการอบรมในรุ่นที่ 1 จำนวน 127 รูป มาจากกลุ่มอำเภอปักธงชัย วังน้ำเขียว คอนบุรี โชคชัย หนองบุญมาก เสริงสาง ปากช่อง สีคิ้ว สูงเนิน ด่านขุนทด เทพารักษ์ ขามทะเลสอ และยังได้รับความอนุเคราะห์คณะวิทยากรจากวัดส้มปัตตวนาราม วัดไทยสามัคคี วัดรอบรู้สร้างสุขภาพม่วงสะน้อย โรงเรียนศีลห้าชราสุข วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครราชสีมา สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา และศูนย์อนามัยที่ 9 นครราชสีมา ได้ให้การสนับสนุนในด้านงบประมาณค่ะ